สวัสดีนะทุกท่าน FC หลายคนบอกว่าโอ้สีดำเนี่ยมันมืด ไม่ใช่สีดำนะทุกท่าน มันคือสีเทานะ นี่ ทุกท่าน สีนี่ พอมันโดนปูนแล้วทำไมมันกลายเป็นออกดำนี่ อันนี้คือสีของมันนะทุกท่านนี่ เห็นไหมมันเป็นสีเทานะ มันคือสีเทานะท่านผู้ชม แต่พอเราไปทาตรงโน้นแล้วมันออกดำๆนะ มันเทาเข้มนะ แต่ว่ามันไม่มีนะทุกท่าน เอาจริงๆนะ คือ ถ้าเลือกได้เราก็ เอาแบบสีที่มันสว่างอะไรตามที่ FC แนะนำมาแหละ แต่ว่าเรามีสีเทาเราก็ควรใช้นะ แต่ก็สวยดีนะ อันนี้ผมว่ามันสวยดีนะทุกท่าน ดีกว่าไม่ทานะ ดีกว่าไม่ทาสีนะ มันก็สวยดีนะทุกท่าน นะครับ เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่เข้ากันกับบานสไลด์ เพราะบานสไลด์สีฟ้า มาตัวบ้านสีเทา เฮ้ย มันเป็นลูกเล่นนะ ถือว่าเป็นการแบบเล่นสีแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราไปดูผลงานของลุงเลื่อนนะทุกท่าน โอ้โห ลุงเลื่อนทาสีได้เป๊ะมากเลย ดู อันนี้คือแนวเส้นนะทุกท่าน แนวเส้นที่ผมขีดเอาไว้ เพราะด้านล่างเนี่ยผมจะเว้นเอาไว้ทำสีขาว นะ ตอนนี้ลุงเลื่อนก็ทำการ ทาเลยเส้นไปแล้วนิดหน่อย นะ ส่วนน้องเอิร์ธก็มือนิ่งกว่านะทุกท่าน ลุงเลื่อนก็อายุเยอะแล้วก็เลยมือสั่น นี่ฝั่งของน้องเอิร์ธนี่ก็ทาเนียบดีอยู่ นะ ฝั่งนี้นี่ต้องเร่งหน่อยเพราะว่าอะไร เพราะว่าแดดมันจะมาถึงแล้ว แดดมาฮอดแล้วกัดสีฮ้อนได้ปะนี่เด้ เราก็ไปทำฝั่งร่มทีนี้ แล้วก็เหลือฝั่งโน้นช่วงบ่ายก็ร่มพอดี ระวางแผนไว้อย่างนั้นนะทุกท่าน ลุงเลื่อนก็ เว้นเอาไว้ไม่ต้องทา
ครับผม
ให้ห่างจากเส้นเลยน่ะต่อหน้าต่อตาเลยนะหยดเลยนะ
โอ้โหตัว
โอ
โอ้ยมาทาตัวไปกันที่ละกันละ
้ย
ไปทอด
โอ้นี่ลุงเรือนเอ้ยเจ้า
บ่เป็นนะ
มันต้องเป็นนี่เบิ้งจับเดี๋ยวจับมือสอนนี่จับแบบนี้ เอาป้าย
นี่
แล้วก็ ใส่ข้างๆนี่
เดี๋ยว
มันจังบยศ
นี่เนาะ
อย่าสั่นดิเราสั่นมันนี่มันกระเด็นใส่นี่นะโอ้ย
โอ้โห นี่นี่
แบบนั้นละ ฮะให้ยศอีกแล้ว
มา
มันเป็นอะไรมันเจ้าคือยศแท้เดี๋ยวนี้
ยึดตัวใดเด้อ
มันยศแบบนี้นะเห็นบ่ไหนเจ้ายศนะ
เราทานมาดี
เจ้าก็เปียกแซ่นี่มันน่ะละ ถ้าใส่แคมมันนี่ ใส่ทาใส่แคมนี่แบบนี้ นี่ แบบนี้นะ แบบนี้นะ มันคือบ่ได้เดี๋ยวนี้
นี่เลยเฮ็ดแบบนี้ได้เลยเด้ ญาติมันบ่นั่นล่ะ ญาติมัน บ่จ้างบ่แล้วญาติสิบ่
โอ้ย
แบบปันกว่าเลยแต่นี้เราบ่ไปถึงแล้วก็
ดูทุกท่าน
ไปถึง
คนละเรื่องกับน้องเอิร์ธ
ได้อยู่เพียงอะไร
เบิ้ง
แต่เราก็จะแค่ เนาะ
ไอ้เจ้าทาข้างบนเนี่ยได้อยู่ข้างล่างเนี่ยไม่ต้องไปทาเพราะว่าเจ้าทาใกล้เส้นไม่ได้เลยเจ้าเลยเส้นหมดเลยนี่
ครับผมครับผมนะ มันเลยละ ในนั้นเทียสในน้องคือเนาะ
เจ้าทาเฉพาะข้างบนข้างล่างให้น้องเอิร์ธเขาเก็บงาน
ถ้าบนเนาะ ครับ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 
เพราะอยู่แล้วข้างล่างไม่ผ่าน
มันพลาดแล้ว
เจ้าทาเฉพาะท่อนบนพอ
เท่านี้เนาะ
ใกล้เส้นนี่จะเว้นไว้นี่
ครับผมครับผม
อย่าไปใกล้เส้นมากเจ้าห่างสัก
ครับผม
4-5 เส้นเลยห่างจากเส้นนะ
พยายามอื้อเพชรนะครับ เราอื้อเพชรนะครับนี่ผมเช่าว่างานแบบนี้เลยเนาะ นี่เลยป่ะ
จะอย่าให้มันหยดสังเกตดูในแปลงมันจะเปียก
บอกผมรับประกันอยู่ในเครื่องปะนะเห็นอยู่วางนี่เลยเนาะไปมันสูงนะ
หมายถึงมันหกอะนะ
มันจะ
ทำให้สีมัน อันนี้ก่อนให้แปลงมันเสด็จสีออกก่อน ค่อยเอาขึ้นไปท่ามันยังประยศ
แล้วแค่ พอมาเบอร์อะไรกันนะครับ
เอา
มันก็เล็กนะครับ
ดู สองหนุ่มทาสีนะท่าน
ว่าอันนี้ปัจจัยอะไรคือ ผมการเราผมไม่เที่ยว นี่ไว้แค่ฟังไว้ว่าแก้ที่ไหน แค่ฟังว่า แค่ฟังอะไรนะไว้ว่าแก้ ครับ
ดูลุงเลื่อนทาสีนะท่าน สวยดีพอมองไกลๆแล้วมันโดดเด่นดี มีลวดลาย เดี๋ยวถ่ายให้ดูมุมไกลๆเดี๋ยวผมไปเข้าห้องน้ำก่อนทุกท่าน
จริงเนาะ
ดูไปทาสีดีๆนะ
ครับผม
อย่าเลอะได้ โอ้ผมเปิดน้ำไว้เลยบนลุงเลื่อนนี่
น้ำมันบ่มออกเลย
น้ำไม่ไหลตั้งแต่เช้าแล้วอ่ะ
น้ำมันไหลน้ำมันไหล
น้ำไปไหน
ใช่
ครับผม ไหลแล้วบ่ บ่ไหลอ่ะ
ไหล
เฮ้ย
น้ำไม่ไหลน้ำไม่ไหล
เออ ไปมาพูดเจิง
น้ำไม่ไหลไฟก็สว่าง
อือฮึ ทาสีดำเนาะ
ยาม ทำตัว แจ้งว่า แก่ให้ลุง
แกหันเปียเท่าหมกไปลุงวะ
ให้เขาอะ
แกให้ตาด้วยไม่ใช่ลุง
ให้ตาให้ตา
เปียเท่ามามาดัง ไปลุงมาละลุง
ให้ตาให้ตา
ไอ้กาย เปียในลุงนึงแกลุงนึงไหนอ่ะไม่ลุงก็โบตา ลือล่ะ
รถไม่ดัง
ไม่ได้
ตาตา
ตาน่ะมาละ
ตาตา
ตาพระเท่า พอเล่าลุงเอาเล่าลุง
ให้ตาเถอะ ตาหน่อย
มาแล้วลุง ตาอันตะเกินนะ
ตาไปไหนเด้อ
เออเราเรียกตาไม่ใช่เรียกลุง
ตา
เขาจะให้เรียกลุงไอเอิร์ธก็ เรียกลุงลุงลุงไปไปไหนเด้อเอิร์ธเด้อ เออ
ต้องเรียกลุง
เขาชอบให้เรียกลุงก็เรียกลุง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 ว่ะ
บอกแล้ว
ไม่ต้องเรียกละตานะ
ตอนนี้ก็สลับตำแหน่งกันนายเอิร์ธมาเก็บงานตรงนี้ ส่วนลุงเลื่อนก็จะไปฝั่งโน้น โอ้ใกล้สำเร็จแล้วยิ่งสวย
เนาะ
ไม่อะ
นี่นะชาวบ้าน เป็นจะได้งามอยู่บ่
งามงามงาม
งามอยู่เนาะ เออ
งาม
มูสมู
ชาวบ้านก็บอกว่างามนะท่าน
คักคักปักคัก
โอ้โอ้มองไกลๆก็
เออขอชมดีว่า งามแล้วก็สวยอีกด้วยพอดี
เออพอเสร็จนะสีงามกว่านี้อีกเนาะ
เออเพื่อเสร็จโอ้ก็งามแล้วเฮ้ยนี่มันทันได้
เออ อันนี้ก็จะทาวงกบวงกบประตูก็จะมีสีต่างหากอยู่
เออ
เออ นี่วงกบประตูเรามีสีต่างหาก
สีดูได้เนาะ
วงกบประตูจะเป็นสีอะไรนี่
สีฟ้า
บอกได้
สีน้ำตาล
สีน้ำตาล
สีอะไรนี่ สีอะไรนี่ สีเลือดหมูบ่
เออแล้วน้ำตาลเลือดหมูล่ะ
น้ำตาลเลือดหมูบ่เออสี
เรือจะทาบ้านเราบ่
ไม่อันผู้ใหญ่ใจดีส่งมาให้ รอบก่อนเด้ส่งมาให้พร้อมกับสีขาวเด้อ่ะก็ยังไม่เสร็จนะทุกท่าน กว่าจะเสร็จก็น่าจะแบบสีสันสวยงามเลยแหละ
เออทาสีเสร็จ
เออ
ปูกระเบื้องใจ
แล้วก็มีกรอบบัวตรงบานสไลด์อีก เราก็จะทำแถวๆนี้ก่อนนะทุกท่าน ส่วนข้างในเนี่ย เราไม่แน่ใจว่าจะทาสีก่อนปูกระเบื้องหรือปูกระเบื้องก่อนค่อยทาสี
ก่อน
ทาสีก่อน
ทาสีก่อนบ่
ทาสีก่อนปูกระเบื้อง
เรียนยศย่อยจกเบื้อง
โอเค งั้นพรุ่งนี้จะเป็นงานทาสีด้านใน เออเพราะด้านในนี่จะเป็นโทนขาวนะ ด้านในนี่จะเป็นสีขาวนะทุกท่านเพื่อความสว่างนะฮะ โอเคครับผมฝากไว้ที่นี้สวัสดีครับ